นี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินจากพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิตถึงอย่างท่าวาสุกรีแล้วค่ะ
ณ ที่นั้นนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในวันมูฮัมหมัดหนอมทาประธานรัฐสภาและนางชนาการธีรเวชผลกุลประธานศาลฎีกาเฝ้ารอรับเสด็จและถวายรายงานครับ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและประธานศาลฎีกาถวายรายงานแล้วนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งพระดำเนินไปยังสะพานฉนวนประจำท่าเทียบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ณที่นั้นครับมีพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือกราบบังคมทูลพระกรุณารายงานจำนวนเรือและกำลังพลในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคครับ หลังจากนั้นครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงพระดำเนินไปประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ผ่านลาดพระบาทที่ทอดผ่านเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จประทับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ หลังจากนั้นพลเรือโทสมบัติจูถนอมผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลพระกรุณารายงานจำนวนฝีพายประจำเรือพระที่นั่งณที่นั้นครับนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและประธานศาลฎีกาส่งเสด็จบริเวณปลายฉนวนประจำท่าวาสุกรีครับ
ออกเรือพระที่นั่ง ส่ง เสริม ค่าเข้มแข็ง ทวี ภัย โรค โศกรุม ตี ส่ง ช่วย ต้านทานโรค ภัย แพรว พรายชา ชุ่ม ชื่น ชุบชีวัน เป็น มิ่ง ควัน แห่งชี วา พระ เอ๋ย พระ ผ่านกล่าว ทุกคำ เช้าไทยชื่น ช่ำ พระทศมิน ปานปิ่น เพชร จึงสำเร็จ เด็ด ภาย ริน เป็นทอง ชัย
ปรารถนา สารพัด ลาย คลาย เทพเมือทิพย์ หยิบ ลาย พระจง อยู่ทง ทวน ล้วน เชิด ชัน
หัวเรือซ้ายไหว้หัวเรือขวาครับ
ชา และ
หัวเรือหยุด หัวเรือหยุด บอกด้วย หัวเรือทวน
โอ เฮ มา รา
เลี้ยวขวาวาด
โอ เฮ เจ้า คา เสีย
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้บัญชาการขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้า
ทางนี้สั่งตีกลับ
ได้จัดขบวนเรือถวายเรียบร้อยแล้วพระพุทธเจ้าข้าขอรับ
ตีกลับอีกรอบหนึ่ง
ลงเลยลงเลยลงไปเลย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ขอเดชะ
ลงมา
เจ้าครับ
พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จขึ้นจากเรือพระที่นั่ง ความสวยงามของริ้วขบวนเรือพระราชพิธีอันยิ่งใหญ่นี้และความงดงามของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ที่เคลื่อนไปตามชลวิถีแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยความสมัครสมานของพลฝีพายทั้ง52ลำโดยฝึกซ้อมกันมาอย่างยาวนานนะคะเพื่อให้พระราชพิธีในวันนี้สมพระเกียรติที่สุดและเพื่อให้ประชาชนได้เห็นถึงความเกรียงไกรแห่งแสนยานุภาพของกองทัพและพระบุญญาธิการแห่งองค์พระมหากษัตริย์และชมความวิจิตรงดงามของขบวนเรือพระราชพิธี
ซึ่งยักษ์สองตนก็จะยืนอยู่ที่หน้าซุ้มประตู ของวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารครับ
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสังฆรักษ์แล้วนะคะทรงวางผ้าไตรลงทางด้านฟ้าหน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธธรรมิสราชโลกธาตุ
อิมังสปริวารังกฐิน นาจิวรายุสังสังกัสสะโอโนชยามะ ทุติยัมปิอิมังสปริวารังกฐินนาจิวรายุสังสังกัสสะโอโนชยามะตติยัมปิ อิมังสปริวารังกฐินนาจิวรา ยุสังสังกัสสะโอโนชยามะ
สำหรับเครื่องบริวารพระกฐินประกอบไปด้วยบาตร ร่ม ย่าม ผ้าแพรเพลาะที่นอนนะคะ มีกระติกน้ำร้อน กีมุกเล็ก แก้วน้ำ ถ้วยน้ำชา นาฬิกา ไฟฉาย ชา มีกระเป๋ายา มีปิ่นโตคาวหวาน ชามข้าว ช้อนส้อม แล้วก็กล่องเครื่องมือค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการค่ะ ทรงมีพระราชปฏิสันถารกับเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ
ต้องเขียนมาเลยครับยินดีกับดารา
ค่ะ สำหรับวัดอรุณราชวราราม ถือเป็นวัดประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะคะ เนื่องจากพระองค์ได้ทรงมีพระราชศรัทธา และทรงมีความผูกพันกับวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้เป็นอย่างมากค่ะ 3. โปรดเกล้าให้ฉลองวัดอรุณราชวราราม และสังคายนาบทสวดมนต์เป็นต้นค่ะ
ในลำน้ำเจ้าพระยานะคะ เราจะเห็นภาพของกำลังพลประจำเรือกองทัพเรือ ในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเฝ้าส่งเสด็จโดยพร้อมเพรียงกัน